อีกหนึ่งด่านที่มีความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันก็คือในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ที่ด่านช่องจอมนะคะก็คือมีชาวกัมพูชาที่ตกค้างทยอยเดินทางกลับกว่าพันคนค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของไทยก็ปฏิบัติด้วยหลักมนุษยธรรมอย่างเคร่งครัดค่ะ วันนี้บริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยยังคงเปิดด่านให้ชาวกัมพูชาที่ตกค้างข้ามผ่านแดนกลับประเทศ2รอบเปิดให้ข้ามพรมแดนรอบละครึ่งชั่วโมงทำให้ยอดชาวกัมพูชาเดินทางกลับประเทศมากกว่าพันคนขณะเดียวกันมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยลงพื้นที่ตลาดช่องจอมมุ่งเน้นไปพูดคุยประชาสัมพันธ์ร้านที่มีพนักงานเป็นชาวกัมพูชาขอความร่วมมือเชิญชาวกัมพูชากลับประเทศเพื่อลดจำนวนคนที่ตกค้างในประเทศไทยเพราะว่าสถานการณ์บริเวณชายแดนส่อแววตึงเครียดมากขึ้นพ่อค้าแม่ขายชาวกัมพูชาก็ปรับตัวค่ะเอาจัดโปรโมชั่นกันมาลดแลกแจกแถมสินค้าในร้านเพราะว่าอยากจะหารายได้ก่อนปิดร้านแล้วกลับประเทศ ชาวกัมพูชาบางคนบอกว่าไม่ทันตั้งตัวเพราะว่าเจ้าหน้าที่มาเชิญให้กลับประเทศแบบกระทันหันแต่ก็ต้องให้ความร่วมมือขนของกลับทั้งที่เสียดายอยู่เมืองไทยงานสบายรายได้ดีค่ะ
ดีครับ
ได้วันละเท่าไหร่
ผมได้แล้ว350 บาท
350
ครับ แต่ตอนนี้คืนได้400แล้วแต่ตอนที่ตำรวจลงมาแล้วก็ผมต้องไปข้างนอกก่อน ผมไม่มีบัตรทำงาน มีแต่บัตรพาส
Border Pass
ครับ แล้วก็ผมไม่โทรมาแล้วก็ให้เขาให้กลับบ้านแล้ว ก็ ย้ายของกลับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยยังคงเปิดพรมแดนให้นักศึกษาของทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีซึ่งเป็นนักศึกษาชาวกัมพูชาที่มาศึกษาในไทยข้ามมาไทยเพื่อศึกษาต่อนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ